สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้จะพาทุกคนเข้ามาทำการไลฟ์ของจากแอปแอปหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่า PRISMLiveStudio นะไลฟ์ตัวนี้นะคะเป็นไลฟ์ที่เราไม่ต้องเปลืองพลังงานมากไม่ต้องนั่งอยู่หน้าจอไม่ต้องนั่งพูดไม่ค่อยไม่ต้องนั่งปรับเสียงนู่นนี่นั่นนะคะอ่าตัวนี้ก็คือเราจะเปิดไลฟ์ทิ้งไว้เลยนะคะแต่สำหรับเพลงที่คุณตัดต่อมานะคะอ่าสำหรับเรานะเราตัดต่อแบบเพลงที่มันจะสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ในอนาคตข้างหน้านะคะเป็นเพลงที่ relaxing spa ใช้ในร้านนวดในร้านอาหารในโรงแรมหรือว่าในร้านกาแฟหรือใช้บำบัดในการนอนนะคะอ่าตัวนี้เพลงมันจะไม่ไปสูญเปล่าแค่ครั้งเดียวนะคะมันจะสามารถถูกนำมาใช้ใหม่โดยคนชมโดยคนที่ใช้ต้องการใช้อยู่แล้วแบบแนวใหม่ๆนะคะของเพลงนี้แบบระยะยาวนะคะเออสำหรับเราเนี้ยเราทำแบบระยะยาวนะอ่ะก็ให้คุณไปทำการตัดต่อคลิปสำหรับเรานะคะเราตัดต่อคลิปแค่หนึ่งนาทีถึงสามนาทีเราจะไม่ตัดต่อยาวมากกว่านั้นเพราะว่าความจุมันจะเต็มนะอ่ะแต่ถ้าใครตัดต่อยาวก็แล้วแต่แต่ถ้าว่าสำหรับไลฟ์ของอ่ะแอป Prism เนี้ยมันสามารถไลฟ์ได้หลายแบบนะคะนั่งไลฟ์ก็ได้นู่นนี่นั่นก็ได้นะคะมันมันได้หลายแบบมากกว่าอ่าไลฟ์จาก YouTube นะคะอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราไปเข้าไปในแอปของ Prism กันเลยนะคะขอโทษที่มีเสียงเด็กเนาะอ่าก่อนที่คุณจะทำไลฟ์แอป Prism นะคะขอให้คุณมั่นใจว่าคุณมีแบตเตอรี่นะแล้วคุณตั้งเป็นแนวนอนแล้วหรือยังนะคะหน้าจอต้องเป็นแนวนอนนะคะไม่ใช่ให้คุณไปนอนนะคะอ่าตัวนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราเข้าแอปของ Prism กันแอปของ Prism จะมีลักษณะแบบนี้นะคะกดจิ้มเข้าไปนะคะเรามีวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเรามีวิดีโอเรียบร้อยแล้วขอให้คุณเช็คตรงนี้นะคะปุ่มสามปุ่มนี้นะเราไม่ต้องการให้เห็นไมค์นะคะอ่าเราไม่ต้องการให้เห็นไมค์ตรงนี้ขึ้นมาเวลาเราเปิดเสียงเพลงใช่ไหมเราไม่ต้องการให้มีเสียงเด็กแทรกเข้ามาอย่างเงี้ยเออเสียงเราทะเลาะกันหรือเสียงเราพูดกันดังอย่างนี้นะคะเออหรือคุณจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เราไม่อยากให้มีเสียงแทรกเข้ามาเราอยากให้เสียงเพลงเนี้ยเป็นเสียงเพลง relax นะคะอ่าตรงนี้เสร็จปุ๊บให้คุณกดสไลด์ไปอย่างนี้นะคะอ่าพอเราสไลด์ไปอย่างนี้นะคะมันก็จะมาเนาะให้จิ้มที่ media พอเราจิ้มที่ media นะคะ มันก็จะมีรูปภาพ อุ้ยมีโป๊หรือเปล่านี่นะคะ อ่า ก็จะมีรูปภาพที่เราตัดต่อไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปดอกไม้เนาะ เราก็ add ค่ะ <coughs> เสร็จนะคะ เรา add เสร็จเราเล่นมันซะก่อนนะคะ กดให้หน้าจอมันใหญ่เลยนะคะ เล่นมันค่ะ นะคะ อ่า เล่นมัน เราต้องการให้เขาเล่นมากกว่าหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาทีที่เราตั้งไว้นะคะ เราจะต้องคลิกตรงนี้นะคะ มันจะ run ขึ้นมา มันจะเด้งขึ้นมานะ ให้เรากดเล่นวนค่ะ มันจะเล่นวนของมันอยู่อย่างนี้นะคะ จนกว่าเราจะกด end live stream ของเรานะคะ จะกี่ชั่วโมงก็ช่างนะคะ มันจะ run ของมันอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเสียงเพลงก็จะไปของมันอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราได้แล้วใช่ไหมอ่า เราได้เพลงนี้เรา play เล่นแล้วนะคะ เราเรารู้สึกว่าโอเค มันมันสมบูรณ์นะคะ อ่า มันสมบูรณ์สำหรับเรา เราควรที่จะปล่อยมัน run เล่นไปนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ กดตัวนี้นะคะ กดตัวนี้เสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะขึ้นมานะคะ ให้เรา อ่า ให้เราพิมพ์หัวข้อนะคะ ว่าเราจะพิมพ์หัวข้ออะไรนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ Apple แล้วนะคะ อ่า เราก็จะใส่ Beautiful Flower นะคะ เพราะเราไม่รู้ชื่อของมันนะคะ เอ่อ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ <coughs> มันซ้ำกันนะคะ ไม่ให้คอนเทนต์มันซ้ำกันแค่นั้นเองนะ เสร็จนะคะ เราจะมา add รูปเราใส่ตรงนี้นะคะ พอเรา add รูปใส่ตรงนี้เขาก็ถามว่า YouTube thumbnail ไหมนะคะ เออเราก็ YouTube thumbnail นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ add ดอกไม้ใส่นะคะ เป็นรูปของมันเนาะ อ่า เป็นดอกไม้นี้นะคะ ขยายมันใหญ่ขึ้นมานะคะ อ่า ขยายใหญ่ให้มันขึ้นมานะคะ ให้มันดูเต็มหน้าจอไม่ไม่เห็นดินนะคะ เสร็จแล้วนี่คือหน้าจอ นี่คือหน้าปกของเรานะคะ ทุกคน อ่า คอนเทนต์ได้แล้ว ชื่อคอนเทนต์ได้แล้ว คอนเทนต์เราจิ้มไปที่ชื่อคอนเทนต์นะคะ พอเราได้คอนเทนต์เรากด done อ่า กด done เสร็จนะคะ อ่า ก็จะมีรูปนะคะ ตรงนี้นะคะ image ตรงนี้ เราก็จิ้มไปที่ image เนาะ แล้วก็ add รูปใส่นะคะ ตัวนี้เนาะ เสร็จปั๊บนะคะ เราได้การไลฟ์ที่เต็มจอนะ <coughs> ให้ดูตัวนี้ด้วยนะคะว่าการไลฟ์ของคุณนะมันเต็มจอไหมนะคะ อ่า คุณควรจะมีความยาวที่เท่าไหร่ กว้างที่เท่าไหร่นะคะ อ่า พันแปดสิบนะสำหรับของเรานะคะ มันถึงเต็มจอตรงนี้เนาะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราคิดว่ามันโอเคหมดแล้ว เราให้มันเล่นก่อนค่ะนะคะ น่ะให้มันเล่นก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีลูกศรวนอย่างนี้ด้วยนะ ให้มันเล่นวนนะคะ เออ ให้มันเล่นวน เราไม่ต้องไปนั่งอยู่หน้าจอ ไม่ค่อยไปต้องนั่งเฝ้าอยู่หน้าจอ นั่งไลฟ์ นั่งพูด นั่งคอยทักคนโน้นคนนี้นะคะ อ่ะ เราสามารถมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง แล้วเราก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ในการพิมพ์ตอบนะคะ เราจะทำงานบ้านอะไรก็ได้เลยนะคะ อยู่ที่กำลังใจเพื่อนว่าเขาจะมาให้เราเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครใหม่ๆนะคะ แนะนำให้คุณไลฟ์สดแบบนี้นะคะ อ่า เพื่อในการเก็บเวลาของคุณนะ เสร็จนะคะ อ่า กดไลค์ค่ะนะ พอเรากดไลค์เขาจะถามว่า อ่า โทรศัพท์ของคุณเนี่ยมันอยู่ใน standard แนวนอนไหมนะคะ อ่า ถ้ามันอยู่ใน standard แนวนอนหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะทำการ reload นะคะ อ่า ทำการ reload เสร็จนะคะ มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะ อ่า วิ่งมาตรงนี้นะคะ บอกเวลาของคุณนะคะ เพลงมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เพลงมันดับนะคะ ให้คุณไปแตะหน้าจอด้านล่างนี้นะคะ แตะหน้าจอด้านล่างเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเพลงขึ้นมาให้เราแล้วให้เรากดนะคะ ตัวนี้นะคะคือตัวจบของเราว่าเราจะไลฟ์กี่ชั่วโมงก็ช่างนะคะ หรือว่าห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะคะอุ้ยมันได้ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงแล้วเราอยากเราอยากจะหยุดเนาะ เราอยากจะหยุดนะคะ ให้คุณกด end stream ตรงนี้นะคะ ให้จดกดหน้าจอออกไปเลยนะคะ แล้วเวลาเพื่อนขึ้นมาทักก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นมาทักเราแบบนี้เนาะอ่ะเวลาเพื่อนขึ้นมาทักเราเพื่อนก็จะขึ้นทักเราแบบนี้นะคะ ก็จะให้เราเห็นเนาะชั่วโมงบอกเราตรงนี้นะคะ คนชมบอกเราตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราเช็คตัวนี้นะคะสามจุด อ่ะกล้องไม่ได้ปิดนะคะ ทุกคนให้ปิดกล้องไว้นะคะ ไมค์ปิดแล้ว ปิดกล้องด้วยนะคะ อ่า เสียงเพลงตรงนี้มันก็จะรันขึ้นนะคะ ถามว่าเราทำอะไรอยู่หน้าจอของเรา มันจะไปโชว์ให้เพื่อนเห็นไหม มันไม่โชว์ให้เพื่อนเห็นนะคะ มันจะมีแค่ตัวนี้ที่ที่โชว์ให้เพื่อนเห็นนะคะ อ่ะถ้าเราอยากรู้ว่าเพลงของเราเนี่ย มันเป็นลูกศรวนอยู่หรือเปล่านะคะ เออ ให้เราเช็คนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองนะคะ ให้กด จิ้มแล้วก็สไลด์ขึ้น ให้กดจิ้มนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนาะรถหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคนที่มาทำคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่าอยากได้เวลาอยากได้หลักกิโลที่ไวขึ้น แล้วเราแบบเราไม่ว่างเราไม่เราอายกล้อง เราไม่อยากไปนั่งพูดอยู่หน้ากล้อง เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะอ่าเราจะบอกว่าเราทำแบบนี้ก็ได้เนาะที่เพื่อที่ว่าจะช่วยให้คุณได้เวลาที่ไวขึ้น แล้ว อยากจะบอกว่าอยากจะแนะนำว่า ในการทำคลิปเพลงนะคะ ขอให้ใส่เพลงที่มันสามารถที่จะใช้ได้ในระยะยาวนะ ไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวในเฉพาะที่เราไลฟ์ผ่านได้ชั่วโมงนะคะ มันเพลงนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่จากผู้ชมจากหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาที่เข้ามาอ่ามามาดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วมันก็เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาเข้ามาชม relax โน่นนี่นั่นนะคะ ดูแล้วสบายตาฟังเพลงแล้วมีสมาธิเกิดตรงนี้เนาะเราก็จะแนะนำไว้นะคะ ถ้าแนะนำผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางคนไม่ชอบนะบางคนออยากได้แบบผ่านๆไปนะคะ ชั่วโมงที่ผ่านๆแต่ถามว่ามันสามารถ reuse กลับมาใช้ใหม่ได้มันก็ดีนะคะทุกคนนะอ่ามันก็ดีสำหรับเรานะคะ ดีสำหรับช่องเราเดี๋ยวจะรู้ว่ามันดีสำหรับช่องเรายังไง มันดีสำหรับเรายังไงนะคะ ตัวนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ ขอให้วิวช่องปังๆ ทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า